ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ก๊อตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตั้งแต่ ครั้งแรกที่น้องได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยการแบบจูงมือน้องสาวขึ้นคอนเสิร์ตไปแนะนำให้กับกลุ่มแฟนเพลงของพี่ก๊อตได้รู้จักนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนเพลงแบบทั่วประเทศได้รู้จักต่ายมากขึ้นนะคะ จากปากของพี่ชายที่แบบว่ามีน้องสาวคนนึงมาแนะนำให้กับทุกคนรู้จักแล้วก็ต่าย อรทัยอันนั้นเป็นความภูมิใจมากๆ แล้วก็ที่ทุกคนได้ รู้จักนะคะ เพราะพี่ก๊อตก็ส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็โอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พี่ก๊อตแบบทลายกำแพงของน้องที่รู้สึก เชื่อมั่นว่า ต่ายจะทำได้ทั้งๆที่ต่ายเองไม่เคยเชื่อมั่นตัวเองเลยว่า จะเต้นได้ถึงมันจะแค่แบบเล็กน้อยก็ตามแต่แบบพี่ก็พยายามที่จะ ทำให้มันมีอะไรใหม่ๆทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราอย่าไปกลัวเราอย่าไปต่อต้าน พี่ก๊อตทำให้ต่ายรู้สึกว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ในสิ่งที่ลึกๆในใจเรารู้สึกกลัวแล้วมันกลายเป็นไปได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เราก็อยากขยายพื้นที่ตรงนี้ให้มัน ดีขึ้นกว่าเดิมต้องขอบคุณพี่ก๊อตที่วันนี้สร้างความมั่นใจให้กับน้องแล้วก็เรารู้สึก รักพี่คนนี้มาก <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนค่ะได้แต่ขอบคุณที่แบบเส้นทางที่ผ่านมาทำให้ต่ายรู้สึกเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความมั่นใจมากขึ้นในการแบบเป็นนักร้องกับเส้นทางนี้ค่ะ คือเป็นความตั้งใจค่ะเป็นความตั้งใจของต่ายเพราะว่าคือพี่ก๊อตนี่เป็น พี่ชายอีกคนนึงนะคะที่เป็นศิลปินรุ่นพี่ที่คือแน่นอนว่าเรานับถือในเรื่องของผลงานในเรื่องของการที่ต่ายเคยร่วมงานนะคะเป็นพี่ใหญ่ในแกรมมี่โกลด์ด้วย ก็ตั้งแต่เคยร่วมงานกันมา คือเราเห็นวิธีการทำงานของพี่ก๊อตด้วยค่ะแล้วก็เคยร่วมงาน ในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตพี่ก๊อตด้วยค่ะก็เลยคิดว่า ด้วยความที่พี่ก๊อตมีคอนเสิร์ตใหญ่มาตลอดแล้วคิดว่าพี่เขามีประสบการณ์ด้านของการโชว์การทำงานอะไรตรงนี้ ละเอียดแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นอีกคนนึงอีกบุคคลนึงที่จะสามารถแนะนำน้องได้เพราะว่าหนูรู้สึกเครียดจริงๆบอกวันนั้นไปก็เลยบอกพี่ก๊อตเลยว่า หนูรู้สึกเครียดคือเครียดจริงๆเพราะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของหนูอะไรอย่างเงี้ยแกก็ เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> แกก็เอาประสบการณ์วันแรกมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าในสิ่งที่แกแนะนำแกบอกว่า คืออย่าไปกังวลมากเข้าใจอยู่ว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกมันอาจจะต้องมีแบบเครียดมีกังวลมีเป็นห่วงนู่นนี่นั่นเราคิดไม่ออกเราจินตนาการไม่ออกว่าเราจะเจออะไรในวันจริงเงี้ยค่ะแต่แกก็บอกว่า ขอให้เรา มั่นใจเพราะว่าคอนเสิร์ตแรก คือทุกคนจะต้องมาดูความเป็นเราอยู่แล้วในสิ่งที่จะต้องถูกงัดออกมาบนคอนเสิร์ตก็คือเอาความเป็นเราทั้งหมด นะคะแล้วก็คือพี่กอก็แนะนำว่าทีมงานทุกๆคนก็ต้องคือหมายถึงคิดงานช่วยกันว่าเราจะทำให้แต่ละ part ที่เราคิดมาเนี่ยมันจะแบบทำให้มันดูคมดูชัดดู grand ขึ้นได้ยังไงแกก็แนะนำแล้วก็ในแต่ละ part คือแบบ ให้เราตั้งใจซ้อมดีๆดูแลสุขภาพดีๆออกกำลังกายดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นเขาบอกว่าการที่พี่ก๊อตแนะนำเนี่ยต่ายถึงขนาดรู้สึกประทับใจรู้สึกซึ้งจนน้ำตาไหลเลยเหรอระหว่างช่วงนั้น
ก็ <laughs> มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนู คือเป็นไม่ได้ไหมว่าแบบคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกจะแบบมีพี่ชายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็แอบเก็บน้ำตานะแต่ว่า
อืม
ในช่วงจังหวะที่ขออ่ะก็มีน้ำตาซึมอยู่ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าคือลึกๆแรกคือไปขอคำแนะนำแต่ว่าอะไรที่มันจะเป็นไปได้ในความฝันของแบบ
อืม อืม
ของน้องคนนึงอะค่ะที่เราอยากมีแบบพี่คนนึงบนคอนเสิร์ตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ที่เราขอคือเราขอจากใจ <laughs> ว่าจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้พูดชัดเจนแต่เชื่อว่าพี่ก็เข้าใจพี่เขาแบบ
อืม อืม ทำไมเราถึงอยากมีพี่ก๊อตอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเดียวกับเราครับ
<laughs> คือหนูจำได้ครั้งหนึ่ง ตอนที่เป็นน้องใหม่เลยนะคะพี่ก๊อตแบบจูงมือหนูขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็แบบไปแนะนำน้องสาวคนเล็กให้กับ
อืม
กลุ่มแฟนคลับพี่ก๊อตได้แบบได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูขึ้นไปแค่ เพลงเดียวมีความรู้สึกว่า เราลืมไม่ลง <laughs> จริงๆนะคะแล้วมันเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งแรกที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในชีวิตของเราเรามีแค่เพลงเดียวแต่พี่แบบแนะนำเราต่อหน้าแบบแฟนกลุ่มแฟนเพลงของพี่เขาอะค่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่สุดๆแล้วสำหรับศิลปินน้องใหม่นะคะเราก็ไม่ลืมว่า มันเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่และครั้งต่อๆมาพี่ก็ยังให้โอกาสอีก ด้วยการแบบทลายกำแพง จากที่เคยร้องเพลงช้าที่แบบแค่จูงมือน้องขึ้นไปแนะนำ
อืม
พอมันผ่านมาหลายปีพี่ก็ลองอ่ะพอต่ายขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบน้องจะทำอะไรได้บ้างนะ เหมือนกับพี่ก็ช่วยคิดต่อยอดให้กับเราได้แสดงความสามารถอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของการเต้น คือหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจในเรื่องของการเต้นเลยแล้วเราก็ไม่มีพื้นฐานไม่มีประสบการณ์อะไรแต่ว่าพี่ก๊อต ก็ให้ความมั่นใจกับเราว่าเอาเท่าที่ได้
อืม
ทำเท่าที่ได้แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกเรามั่นใจ อันดับแรกเขาสอนมันยังไงคืออัดให้เต็มไปก่อนแล้วอันไหนที่มันไม่ได้ค่อยว่ากันค่อยไปตัดออกให้มั่นใจให้มั่นใจอะไรเงี้ยนี่คือเป็นการทลายกำแพงครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นการต่อยอดศักยภาพการต่อยอดแบบ ความสามารถในการขยายพื้นที่ว่าเราจะสามารถพัฒนาตัวเองในด้านนี้ได้อีกไหมอะไรเงี้ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบช่วงเวลาที่เปิดแบบ1 ทุ่มเปิดประตูเข้าหนูก็วอร์มตั้งแต่ 4-5 โมงเย็น อะไรอย่างเงี้ยวอร์มอยู่ในนั้นนะคะ ทั้งที่ขึ้นแค่เพลงเดียวนะคะวอร์มร้องเพราะไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วพอเรามีพี่ก๊อตจูงขึ้นไปเรารู้สึกไงอะ
ก็ อันดับแรกเลยเขาคือพอพี่ก๊อตประกาศ พบกับน้องสาวของผมนู่นนี่อะไรไปแล้วก็บอกน้องต่าย อรทัยพอก้าวขึ้นข้างบนแล้วเราต้องเดินลงบันไดแบบลึกมากใช่ไหมคะ โหมันเป็นจังหวะที่แบบ ที่เราวอร์มเสียงมาทั้งหมดนี่คือเราเหมือนจะขาดใจตายลงณตอนนั้นให้ได้เลยแบบตื่นเต้นมากแล้วก็คือพอมันไม่ใช่คอนเสิร์ตงานจ้างไงมันแบบ มันเหมือนเรานับ5 4 3 2 1แล้วเราก็แบบ มันเหมือน อะไรสักอย่างมันมืดไปหมดเลยอ่ะมันมืดไปหมดแล้วเราก็ต้องแต่พยายามตั้งสติให้ดีๆพอออกไปแล้วก็แบบว่ามีพี่ก๊อตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบอุ่นใจขึ้นเพราะเรายืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตคนเดียวใหญ่ๆนี่มันน่ากลัวมากเลย